สวัสดีค่ะชาวราศีกุมวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวราศีกุมนะคะ ซึ่งชาวราศีกุมนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมโดยประมาณ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อแล้วก็แม่หมอจะบอกว่าช่อง YouTube ของแม่หมอนะคะที่ว่าตรวจดวงรู้ทันดวงที่ดูไพ่ยิปซีนี้นะคะถูกแอค Gmail ไปแล้วแม่หมอไม่สามารถไปอัปโหลดได้นะคะแล้วก็แม่หมอก็เลยมาอัปโหลดในช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าแทนนะคะต่อไปนี้ก็ดูในช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้านะคะเอ่อเราจะมาดูกันในเดือนของเมษายนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมในเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนเทศกาลสงกรานต์และก็ปีใหม่ไทยด้วยนะคะสิบสามก็เป็นวันสงกรานต์สิบสี่วันครอบครัวแล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยด้วยชาวราศีกุมเริ่มแรกเกิดขึ้นมีเรื่องราวอะไรเอ่ยนะคะบางคนบางท่านมีเรื่องราวของการที่โดนเพื่อนหักหลังเพื่อนแทงข้างหลังนะคะ เป็นเรื่องราวบางคนนะคะที่ถูกเพื่อนหักหลังแทงข้างหลังอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานหรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับไขข้อไขสันหลังปวดเอวปวดหลังอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันอาจจะถ้าอาจจะเพราะว่าทำงานหนักจนเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็ส่งผลให้คุณมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงจังหวะเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของการงานที่มีการทะเลาะเบาะแว้งแทงข้างหลังกันก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้แต่อย่างไรก็ตามชาวราศีกุมนะคะบางคนบางท่านนั้นจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตข้างหน้านะคะ ไพ่ The Emperor นะคะหมายถึงจักรพรรดินะคะจะเป็นใหญ่เป็นโตต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้เป็นหัวหน้างานได้เป็นแบบตำแหน่งประเภทใหญ่ๆเป็นอธิบดีเป็นผู้อำนวยการกองเป็นอะไรก็ตามแต่หรือถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ใหญ่โตนะคะนั่นก็เป็นชาวราศีกุมในอนาคตข้างหน้านะคะจะได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องบางคนบางท่านนะคะสำหรับที่แม่หมอบอกว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะอย่าเครียดมากบางครั้งบางคราวคุณต้องพักผ่อนบ้างคุณอย่าทำงานหนักจนเกินไปแล้วก็บางทีคุณอย่าคิดมากอย่าเครียดเกินไปนะคะต้องมีเวลาสำหรับตัวเองรักษาตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะต้องพักผ่อนเยียวยาบางทีนะคะคุณต้องอาจไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพนะคะนี่คุณก็อาจจะเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้หรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่คุณก็อยู่อยู่ในห้องส่วนตัวในบ้านส่วนตัวในที่พักผ่อนส่วนตัวนะคะเป็น safe zone พื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะมันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาสักนิดหนึ่งนะคะมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในการที่จะเยียวยาเพื่อให้มันหายจากอาการนั้นนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ ซึ่งก็อายุก็เพิ่ง ยี่สิบ อัพน่าจะเริ่มที่จะจบการศึกษาหรือเพิ่งที่จะเริ่มลงทุนคิดทำมาหากินหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเอง เพราะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนั้นส่วนมากจะคิดเรื่องเงินทองมาก่อนนะอันดับแรกเลยนะคะ การเงินของคุณนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่จะลงทุนในเรื่องของถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ก็อาจจะลงทุนในเรื่องของการเล่นหุ้นในคริปโตเคอเรนซีในบล็อกเชนในเรื่องของเงินดิจิทัลหรือในเรื่องหุ้นของตลาดหลักทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการนำเงินไปลงทุนหรืออาจจะเป็นพนักงานการเงินพนักงานเกี่ยวกับการธนาคารอะไรสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของคุณที่มันจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตเป้าหมายของคุณที่เป็นอนาคตข้างหน้าของคุณได้นะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะในเรื่องของหนี้สินนะคะบางคนยังมีหนี้สินอยู่นะคะมีความเดือดร้อนอยู่ยังมีเรื่องราวของการต้องหาเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัวมีเรื่องราวของการขัดสนเรื่องของเงินทองบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นมีหนี้สินต้องประมาณว่าต้องพยายามขนขวายหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองเพราะว่าตัวเองมีหนี้มีสินอยู่แล้วก็มันต้องหาทางหาเงินมาปลดหนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีกุมในช่วงจังหวะเดือนเมษายนนี้นะคะบางคนบางท่านเท่านั้นแล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะซึ่งก็อาจเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นที่ต้องเผชิญภัยกับโลกภายนอกนะคะเมื่อเรียนจบก็จะไปใช้ชีวิตจริงในโลกของความเป็นจริงนะคะประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อก่อนที่เรียนมามันก็นำออกมาใช้บ้างแต่ชีวิตจริงแล้วมันก็ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วเขาก็ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้นนะคะเขาก็ยอมที่จะ ประชนภัยด้วยตัวเองโดยลำพังแล้วก็กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำนะคะเขาเป็นคนตัดสินใจเองนะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะในอนาคตข้างหน้าคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักต่อสู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่รุ่นหนุ่มๆนะคะโอเคนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็ก่อเกิดเรื่องราวของการที่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เป็นเจ้าสัวได้เป็นเศรษฐีนีแล้วนะคะเพราะความขยันของคุณนั่นเองนะคะคุณได้ศึกษาได้ใฝ่หาความรู้ได้ตั้งใจทำมาหากินทำงานทำเงินก่อเกิดเรื่องของการที่คุณมีความสุขกับครอบครัวได้คู่ที่ดีนะคะได้แต่งงานอยู่กินกันมีความสุขกับคนในครอบครัวแล้วก็มีความรักให้แก่กันอย่างอบอุ่นนะคะอยู่กันแบบประมาณว่ามีความสุขมีเงินทองใช้มีบ้านให้อยู่อาศัยนะคะสำหรับบางคนบางท่านมีความสุขกับครอบครัวนะคะ เอ่อแล้วก็ บางคนบางท่านนั้นนะคะก็ในอาจจะเป็นเรื่องของคนโสดนะคะตอนนี้ก็มีคนหยิบยื่นความรักมาให้ชาวราศีกุมแล้วนะคะหรือชาวราศีกุมเองที่ตอนนี้อยากจะบอกรักใครสักคนอยากหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นในการที่จะลงเพิ่งคบค้าสมาคมกันเพิ่งที่จะเปิดเผยความรักให้แก่กันเท่านั้นก็เป็นไปได้นะคะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะที่จะดูว่า ความรักนี้ไปจะได้ไปไกลแค่ไหนจะเป็นเรื่องราวความรักที่จะอาจจะนำสู่ไปถึงความเป็นครอบครัวหรือไม่นะคะหรืออาจจะเป็นยังไงก็ค่อยดูอนาคตข้างหน้าแล้วกันแต่ช่วงจังหวะนี้จะมีคนมาหยิบยื่นความรักหรือคุณจะเป็นคนหยิบยื่นความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ เอ่อแล้วก็ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดี๋ยวประมาณเดือนเมษายนนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าดาวจะย้ายทั้งหมดเลยตัวตนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมเป็นดาวราหูก็จะย้ายด้วยนะคะหนึ่งปีครึ่งหรือส่วนดาว พระเสาร์ก็จะย้ายดาวพระ พฤหัสบดีก็จะย้ายในเดือนพฤษภาคมทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยเมื่อดาวราหูตัวตนตนุรักษ์มีการย้ายก็เป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมก็จะมี ความเข้มแข็งความอุดมสมบูรณ์ความที่มั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้จะมีการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานหรือการย้ายที่อยู่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีอะไรที่มันดีๆอยู่ข้างหน้านะคะบางคนบางท่านนั้นก็มีความหวังนะคะหวังว่าตัวเองจะมีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองในปีนี้จะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตความหวังของคุณนั้นจะเป็นจริงแน่นอนแต่แต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการรอคอยนะคะเพราะว่าความหวังของคุณนั้นมันจะสำเร็จผลแต่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะอย่าคอยแต่วาสนานะคะเพราะว่าความพยายามของคุณอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วมันจะสู่ความสมหวังของคุณที่คุณคิดหวังไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ